วิถีชีวิตการตามเขาให้นาะพี่น,อน้องนาะของเส้าอานของเขตเบื้องสวรรค์น,น้อเอาออกแห้งออกแห้งหน่อยอจะเหือดแต่เคื่อแต,เ,อแตนเนาะตามเขาเน้อตามเขาเน้พี่น้องน้อ นอต่้มเขาพี่น้อวมางการต่้มเขาโค้งสว่านเขาเจาอยู่แข้งสวนสด์เขตนาะเอาเอาเล่งมือหน่อยเล่งมือหน่อยเดี๋ยวไม่ละแหลกนะ You